สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมอาร์นะครับวันนี้นะครับบรรยากาศเช้าๆอากาศดีๆแบบนี้เราถือโอกาสสดชื่นสดชื่นยามเช้าแบบนี้นะครับพาทุกท่านมาชมฟาร์ม heropom นะครับที่อยู่ที่ต่างจังหวัดของเรานั่นเองหลายคนอาจจะเห็นคลิปที่เราปล่อยออกไปแล้วบ้างบางส่วนที่มีลานวิ่งเล่นแต่วันนี้ครับผมพามาชมสถานที่จริงๆแบบพามาทุกคนมาสูดความสดชื่นสูดความน่ารักความฟูของน้องปอมไปด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวด้านหลังเห็นไหมครับด้านนู้นเราจะไปเจอกับเด็กๆแม่พันธุ์ของเรานะครับในบรรยากาศยามเช้าแบบนี้เดี๋ยวเราไปพบกับพวกเขาพร้อมกันเลยครับ โอเคครับแล้วเมื่อสักครู่นะครับก็ได้เห็นบรรยากาศยามเช้ากันแล้วนะครับว่าพอสาวๆวิ่งออกมาเนี่ยน่ารักขนาดไหนนะครับหลายหลายหลายคนเลยก็เป็นเดินเหมือนนางแบบเหมือนโมเดลเลยวันนี้นะครับเราก็มาคุยกับพี่พรนะครับผมพี่พรก็จะพรเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ชิดกับแม่พันธุ์มากๆเลยนะครับผมอ่ะเช้าๆเนี่ยทำอะไรบ้างพรวันหนึ่งหนึ่งวัน
เช้ามาก็ให้อาหารค่ะพี่แล้วก็
อืมปล่อยปล่อยวิ่งให้อาหารอันนี้ให้อาหารไปยังก่อนปล่อย
ให้แล้วค่ะให้แล้ว
ให้แล้ว อ่ะกินข้าวก่อนแล้วถึงจะปล่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
กินข้าว
จะได้วิ่งทั้งวันค่ะ
อ่าจะได้วิ่งก็จะให้วิ่งเยอะหน่อยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะไม่ให้เครียดค่ะ
อ่าดีมากแล้วก็เราต้องยังไงต้องล้างข้างในต่อจากนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดที่อยู่ของเขานะครับคือล้างทุกวันแล้วก็ตรงลานนี้เราก็ล้างทุกวันใช่ไหมหลังจากที่วิ่งโอเค
ล้างทุกวันค่ะอันนี้จะล้างตอนเย็นค่ะหลังจากที่เก็บมาแล้วค่ะ
อ่านี่ล้างตอนเย็น โอเคคือก็จะจริงๆก็ที่เนี้ยจะให้แม่พันธุ์เนี่ยได้วิ่งเยอะเกือบทั้งวันเนาะถ้าไม่
ใช่ค่ะพี่
ถ้าร้อนก็เข้าไปฝั่งนู้นคือบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีลานวิ่งรอบไปหมดเลยครับรอบโรงอาคารที่ที่เขาอยู่นะครับ
ใช่
บรรยากาศเช้าๆเนี่ยจะบอกว่าที่เนี่ยไม่ได้ต้องใช้พัดลมไม่ต้องเปิดแอร์อะไรเลย แต่ว่าระบบข้างในถ้าสำหรับหน้าร้อนเราจะมีระบบเป็น อี วี เอ พี นะครับผมก็คือจะเป็นระบบทำความเย็นอยู่อยู่ข้างในนะครับจะไม่ได้ใช้แอร์นะสำหรับที่นี่ แต่ในที่เนี้ยจะมีทั้งห้องลูกหมาด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแม่พันธุ์นะครับแล้วก็จะมีแม่พันธุ์ที่ตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับซึ่งจะอยู่ด้านอีกห้องหนึ่งอีกโซนหนึ่งนะครับส่วนสาวๆเหล่านี้ก็คือฟรีๆนะครับยังไม่ได้ท้อง หรือว่าคลอดลูกเสร็จแล้วแยกกับคุณแม่อ่าแยกแม่แยกกับลูกแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขามาใช้ชีวิตอยู่ปกติก็จะ happy เห็นไหมครับนี่แล้วเขาจะอ้อนมากนี่เห็นไหมคนที่เลี้ยงอ่ะเขาจะ เขาจะรักมากจริงๆก็รักทุกคนแหละดูสิขนาดผมไม่ค่อยมาเจอกับเขาที่นี่นะอ่าส่วนใหญ่เราก็จะเจอกันที่กรุงเทพเวลาไปผสมพันธุ์อย่างเงี้ยเวลาไป ไปไปเจอพ่อพันธุ์ที่นู่นก็จะเจอกันบ้างเห็นไหมครับแล้วเขายังแบบแรงล้านลาเขายังรู้จักยังจำได้หมดนะครับผม ครับผมและหลายๆคนนะครับก็มีคำถามเยอะมากว่าแบบ น้องๆเนี่ยมีชื่อกันหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถามพี่พรนะครับผมว่าใครมีชื่ออะไรยังไงบ้างจริงๆเด็กๆมีชื่อทั้งหมดเลยนะฮะพี่พรมีใครมีชื่ออะไรยังไงบ้างวันนี้
ตัวนี้ชื่อเลมอนค่ะ
อ่า อ่าเลมอนอ่าเลมอนเลมอนเลมอน
น้ำตกค่ะ
อ่าน้ำตกจะมีตระกูลน้ำเยอะมากนะครับที่เนี่ย
ตัวนี้โมโม่ค่ะ
โมโม
นี่ตัวนี้ ลูกรักอาลีนค่ะ
อาลีนอาลีนอาลีนเป็นลูกสาวของพ่อฟินนะครับคนนี้เป็นลูกสาวของพ่อฟิน
โอเลี้ยงค่ะ
เออเลี้ยงเหรอคะลูก
โอเลี้ยงยังไม่ตื่นเลยค่ะ
เออเลี้ยงไม่ตื่นนอนเลยหน้าเฉมตลอดเวลาจริงๆน้องๆเนี่ยจะหน้าตาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะงงในช่วงแรกที่ยังไม่เคยเจอแต่พออยู่กันไปสักพักอ่ะจะจำได้ว่าเออคนนี้ชื่ออย่างนี้คนนี้ชื่อแบบนี้แม้กระทั่งแววตานิสัยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็จะมีชื่อกันทุกคนแต่ว่าแน่นอนคนที่จำได้คือคนนี้ <laughs> เจ้าพรเขาจะเขาจะจำได้นะครับพี่พรเขาจะอยู่กับน้องๆเนาะเขาก็จะจำได้ใช่ไหมคะคนสวยคนสวยผัดขนหมดแล้วเนี่ยน่ารักจังเลยค่ะน่ารักจังเลยค่ะน่ารักจังเลยค่ะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะต้อง ให้เวลากับเด็กๆได้รีแลกซ์ออกกำลังกายเบาๆของเขาไปก่อนหลายท่านถามว่าเสียงดังไหมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะดังตอนที่เขาจะปล่อยตอนเช้าเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างร่มรื่นอากาศที่นี่ดีมากแล้วก็เย็นสบายมากๆเลยแถมเรายังมี น้ำพุให้ด้วยนะครับจะได้เพิ่มความเย็นให้กับพื้นที่บริเวณนี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอื่นๆกันบ้างนะครับตอนที่เขาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคครับ ก็ปีนี้แหละจะมี ลูกๆสีขาวนะครับสายเลือดต่างประเทศเนี่ยออกมาเยอะพอสมควรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับจะได้เจอสาวๆน้องๆสีขาวนะครับ ภายใต้การบรีดของ heropom นะครับผมประเทศไทยของเรานะครับผมก็จะมีสีขาวแล้วนะครับเยอะขึ้นเราก็อยากให้สีขาวมันน่าจะจุ้มลิ้มจิ้มลิ้มแบบนี้เนาะหน้าตาเนี่ยหน้าเล็กๆสั้นๆโอ้โห ไม่ให้จับเลยค่ะไม่ให้จับเลยนะคะไม่ให้จับเลยนะคะ อ่าโอเคครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ฟาร์ม heropom ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศอื่นๆมาให้ชมกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสาวๆถ้าใครอยากจะชมเด็กๆนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับ add ไลน์ Line at sign heropom นะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้ามาหรือจะชมภาพเด็กๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮีโร่ปอมเมอเรเนียน ดอท คอม นะครับผมก็เข้าไป observe ก่อนได้ว่าเรามีน้องๆแบบไหนอะไรยังไงนะครับให้ชมกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี อื่นๆนะครับนอกจากนี้เรายังจะมี อี พี อื่นๆให้เราชมกันนะครับสำหรับบรรยากาศฟาร์มที่ต่างจังหวัดของเรานะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ไอ้ไอ้
ไม่ยิ้มเลยอลินอลินยิ้มหน่อย
<laughs> อาลีนอาลีน